เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ OPZ TV เย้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 พอง วันนี้ก็จะมาเล่นสกายวอล โอ้โห ตอนนี้เที่ยงคืน 11 สกายวอล สกายวอลหรือเบสวอลดีวะ สกายวอลดีกว่า เออ เข้าแล้ว มันไม่เยอะวะ วันพรุ่งนี้ก็เอ้ยลืมไปวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ กูก็นึกว่ากูจะได้ไปโรงเรียน มาสกายวอล เข้าดิ เข้า ไป เฮ้ย เกาะข้างล่าง ไม่มีคนอยู่นะครับ เกาะนี้มีคนอยู่ เราควรอยู่เกาะตัวเอง ดีกว่า ไป ไป เริ่มเลยเชี่ยแม่งให้อะไรกูเนี่ย บล็อกบล็อกดิบล็อกเออบล็อกมา จับไปชุดใหญ่ไฟกระพริบพริบพริบอ่ะ พ่อมึงเหรอ ไป จะไปชุดใหญ่ไฟพริบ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  เชี่ยกูต่อไม่ได้ละ ไป This is a big fart. What fuck? Fuck they fuck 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 you.
ต่อไป เอื้อ กูนึกว่ากูจะไม่ตาย กูจะตกมาตรงนี้โอเค เดินมาเดินมาเดินมา ทุบแม่งให้ตกเลย ควาย ไปเริ่มใหม่ อนาคต นักแคสเตอร์ ที่เยี่ยมที่สุด กลับมาตกตาย ไม่ อันนี้ก็เล่นพ่อไงวะ พ่อเหรอพ่อกันดิ พ่อกับพ่อกูเหมือนกันด้วยแหละ ด่านเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง รอเวลา ผมเห็นพี่เวฟเขา เล่น Minecraft นะฮะ ซึ่งผมก็ได้คัดลอกมาจากเขา เช่นคำว่า <laughs> ไอ้ซอง ยิงข้าไว้ดูเล่นกันนะ แล้วก็คำนี้ครับ ว้าย ว้ายนี่มันพี่เวฟเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย อนาคตผมจะเป็นนักแคสเกมที่ดีที่สุดในโลก คนติดตาม 5 ล้าน 16 ล้าน 17 ล้านคน เพียงแค่ คุณเข้ามาดูผมแล้ว กด Subscribe ช่องผมด้วย ตอนนี้ คน Subscribe ของกู มีเพียง ไม่ถึง 10 คน เป็นยอด Subscribe มันน้อยจังวะฮะ เฮ้ยมินิเกมมินิเกมจ้า ข้าจะฆ่าเจ้า เจ้าเป็นเด็กที่ ไม่ดีเลย ไป ต่อต่อต่อ แล้วกูไม่โดนละ กูจะไม่โดน หามัน อ่ะ เอ้ย นี่ ไปหาเกาะเขาดีกว่า ไป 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 ต่อ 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 ต่อไป ไป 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 เออ ไป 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 ไปสิครับ ไปสิครับ เราจะไปจุดที่อันนี้ที่แล้วก็โดด ตุบ เนี่ย รอดเว้ย แดกอาหารก่อน ถ้าตายขึ้นมาแล้วชิบหายแล้ว บอกแล้วมันต้องมีธนู เย้ ได้ธนูมาแล้ว ธนูจะปะ หมดเหรอ จะไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ จะไปเลยสอง ลืมข้าไปดูเลขก่อน อิน ไไม่อยากต่อไปกลางว่ะ The Final Day วันนี้เราจะมาสร้างบ้านบนหอคอย ปั๊บ ปั๊บ เราจะรอด เราจะไม่ตาย เพราะ เราสร้างบ้านอยู่บนนี้ เย่เย่เย่ โอ้โห หมดก็ใช้ต่อนะครับ โอ้ย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ผมเลยไม่ได้ลงคลิปมัน ซึ่งผมไม่ค่อยสบาย เฮ้ย ทำไมมันยิงทะลุไม่ได้วะ ว้า มา ต้องพิมพ์ไปสักหน่อย อีจี อีกากแน่จริงขึ้นมานะ แน่จริงขึ้นมาดิ แน่จริงขึ้นมา ทำไม มันยิงไม่ได้ ตก ชีวิตจบ ไม่ ต่อไปเพื่อความรวดเร็วครับผม ใกล้ถึงแล้ว บล็อกจ๋า อย่าเพิ่งหมดสิจ้า เฮ้อ ไม่ ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เฟรมฮะ เอาละครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะความโง่ ไม่ตกขึ้นไป ตายเลยกู